ว่างแล้วนะครับ ว่างแล้วเมื่อ เข้าถึงวิมุตติญาณทัศนะนะครับ จบกิจจบพรหมจรรย์ สิ้นการเกิดตาย นะครับ สิ้น ความทุกข์ เพราะว่าสงบ นะครับ สงบกิเลส เพราะว่าชำระล้างกิเลส ชำระกรรม ชำระวิบาก ก็เลยเป็นผู้สิ้นกิเลส เมื่อสิ้นกิเลสแล้วก็ไม่กังวลไม่ยึดถือนะครับ ปล่อยวางจิตปล่อยวาง ธรรมปล่อยวาง เวทนาปล่อยวางกาย ก็เป็นเพียงสักว่าธรรมคือกิเลส เพียงสักว่าจิต นะเพียงสักว่าเวทนา เพียงสักว่ากาย ทุกอย่างจะเป็นเพียงสักว่านะครับ ใจไม่กำเริบ เพราะหมายความว่าไม่ยึดไม่ปรุงแต่งจิต นะครับ ไม่ปรุงแต่งจิต ให้จิตนั้นเป็นกิเลสให้เป็นกรรมเป็นวิบาก เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วนะครับ ก็ ปล่อยวางไม่กังวลไม่ยึดถือ สลัดสละละคลาย นะครับ ความยึดมั่นถือมั่น เป็นวิมุตติญาณทัศนะ หลุดพ้นนะครับ เข้าถึงความไม่มีไม่เป็น นะครับ ไม่อยากไม่ยึด นะครับ ไม่กังวลไม่ห่วง เพราะว่า เมื่อหมดความยึดมั่นถือมั่น ในธรรมทั้งหลาย ในกิเลสทั้งหลาย ในวิบากทั้งหลาย ในกรรมทั้งหลาย นะครับ ก็หลุดพ้นโดยชอบ เมื่อหลุดพ้นแล้วก็เป็นอยู่โดยสงบนะครับ เป็นอยู่โดยความ สำรวม เป็นอยู่ด้วยความ ปล่อยวาง เป็นอยู่ด้วยความไม่กังวลไม่ยึดถือ ดำรงชีวิตด้วยความ รู้ชอบ นะครับ หลุดพ้นชอบ นะครับ อยู่ด้วยความ ไม่ เป็น ทุกข์ ไม่เป็นกังวล นะครับ ไม่เป็นทาสเป็นอิสระ สงบนะครับ สงบกาย สงบวาจา สงบใจ สงบกิเลส สงบกรรม สงบวิบาก ความสุขความทุกข์ สงบความรักโลภโกรธหลง อยู่ด้วยความผ่องใส ร่าเริงแจ่มใส เบิกบานเอิบอิ่ม แช่มชื้น นะครับ ไม่มีขุ่นข้องหมองใจ ไม่มีขุ่นมัว นะครับ ไม่มีกิเลสกำเริบ ไม่มีความเร่าร้อน ไม่มีความวุ่นวาย นะครับ ไม่มีความฟุ้งซ่าน ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความกังวล ไม่มีความเก็บกด ไม่มีความเครียด เพราะว่า รู้เห็นตามความเป็นจริงในสังขารทั้งหลาย ในธรรมทั้งหลายที่มัน เกิดดับที่มันเปลี่ยนแปลงที่มันเป็นทุกข์ นะครับ ที่มันเป็นอนัตตา ก็เลยวางเฉยได้ สลัดสละละคลายได้ หลุดพ้นได้ ไม่ห่วง ไม่เป็นบ่วง ไม่เป็นกรรม ไม่เป็นกิเลส ไม่เป็นวิบาก นะครับ หมดความหวั่นไหวสะดุ้งนะครับ หมดความกลัว หมดความ วิตก นะครับ อยู่ด้วยความเยือกเย็น อยู่ด้วยความชุ่มชื้นนะครับ เพราะว่าหมดกิเลสนะครับ เพราะว่ากิเลสนี่ทำให้เราร้อนวุ่นวาย เศร้าหมองเหือดแห้ง นะครับ ให้เป็นทุกข์ ให้เป็นกังวล ฉะนั้น เมื่อเข้าถึงวิมุตติญาณทัศนะ เข้าถึงความไม่กำเริบแห่งใจ ก็สบายใจ นะครับ เพราะว่า ไม่ต้องคอยห่วง ตัวห่วงตน ไม่ต้องคอยห่วงความรู้สึก ไม่ต้องคอยห่วงจิตใจ ไม่ต้องคอยห่วงอารมณ์ ว่ามันจะเสียใจเสียอารมณ์เสียความรู้สึกหรือว่าคิดมาก เพราะว่าปลงปล่อยวาง นะครับ ไม่ต้องคอยห่วงสังขาร ไม่ต้องคอยห่วง ธรรม นะครับ ไม่ต้องคอยห่วงจิต ว่าจะเสื่อมหรือว่า จะเป็นไปต่างๆนานา เพราะว่าหมดความยึดมั่นถือมั่น เพราะรู้ชอบ เพราะว่าเบื่อหน่ายคลายกำหนัด สลัดสละละปลงปล่อยวาง หลุดพ้นเป็นอิสระ จากกายจากจิตจากเวทนาจากธรรมเป็น เจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ เป็นอุปโตภาควิมุตติ หลุดพ้นโดยทั้งสองส่วน รู้เห็นเข้าใจตามความเป็นจริง ในธรรมทั้งหลาย นะครับ ก็เลยสงบเย็น สงบสุข และเป็นประโยชน์ กับตัวเราเองและผู้อื่น ก็เป็นนิพพาน นะครับ มีความเยือกเย็น มีความสงบสุขนะครับ ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย เข้าถึงวิมุตติญาณทัศนะ นะครับ เมื่อเข้าถึงวิมุตติญาณทัศนะแล้วหลุดพ้นด้วยความรู้ความเห็น ชอบเห็นตามความเป็นจริง เห็นถูกต้อง ในธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น นะครับ หมดความยึดมั่นถือมั่น นะครับ หลุดพ้นเป็นอิสระ หมดกิเลสอุปกิเลสสังโยชน์เมถุนสังโยชน์ทั้งสิบ นะครับ ก็เลยยุติธรรม ยุติกรรม ยุติกิเลส ยุติวิบาก นะครับ ไม่ต้องลบราฆ่าฟันกิเลส ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นกังวลกับจิตใจ กับอารมณ์ความรู้สึก นะครับ หรือว่าผลกรรมผลกิเลสผลวิบาก เพราะหมดเหตุ นะครับ หมดเหตุ หมดกรรม หมดกิเลส หมดวิบาก ก็เลยไม่ต้องรับผลกรรมผลกิเลสผลวิบาก นะครับ ฉะนั้นก็เลยสงบกายสงบวาจาสงบใจ เป็นกายวิเวก จิตวิเวก อุปธิวิเวก นะครับ อยู่เย็นเป็นสุข ไม่เดือดร้อน ไม่ทุกข์ร้อนกับกิเลส กับกรรม กับโลกสมมติ โลกบัญญัติอีกต่อไป นะครับ ฉะนั้นก็เลย สงบสติอารมณ์ สงบใจ นะครับ อยู่เสมอ นั้นใจก็เลยเย็น อยู่เสมอ อารมณ์ดีเสมอ ความรู้สึกผ่อนคลายอยู่เสมอ รู้สึกดีเสมอ นะครับ มีแต่ความสม่ำเสมอไม่ลุ่มลุ่มดอนดอน ไม่ฟูฟูแฟบแฟบไม่เกิดเกิดดับดับ ไม่หวั่นไหว ไม่วุ่นวาย กับกระแสโลกกระแสธรรม นะครับ ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายเข้าถึงวิมุตติญาณทัศนะด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ถึงบรรลุแจ้งถึงธรรมทั้งหลายนะครับ ด้วยกัน นะครับ เพราะว่าการเข้าถึงวิมุตติญาณทัศนะนั้นมันทำให้เราสิ้นสงสัยนะครับ จบกิจให้กับตัวเองได้ จบ ธรรม นะครับ จบธรรม จบจิต จบใจ นะครับ เพราะว่า เมื่อเราเข้าถึงวิมุตติวาง วิมุตติญาณทัศนะมันจะโล่งโปร่งเบาสบาย เสร็จภารกิจ นะครับ บรรลุเป้าหมาย ที่วางไว้ที่ตั้งไว้ สำเร็จประโยชน์ นะครับ สำเร็จภารกิจนะครับ ไม่มีอะไรต้องเป็นภาวะพะวง กับเป้าหมาย จุดหมายที่จะให้สำเร็จกิจ สำเร็จพรหมจรรย์จบกิจจบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ ทำนิพพานให้แจ้ง นะครับ สิ้นสงสัย เพราะว่าทุกอย่างเข้าใจหมดแล้ว นะครับ เรื่องธรรมทั้งหลาย เรื่องกิเลสกรรมวิบาก เรื่องมรรคผลนิพพาน นะครับ เราก็เลย หมดการปรุงแต่งสัญญาเจตนาภาษามนสิการ หมดกิเลส หมดเมถุนสังโยชน์ไม่เกิด เพราะว่าสิ้นการเกิด สิ้นภพสิ้นชาติสิ้นทุกข์ สิ้นการเวียนว่ายตายเกิด สิ้นกรรมสิ้นกิเลสสิ้นวิบาก นะครับ ตัดขาดซึ่งภพชาติ เราสิ้นการเกิด นะครับ ก็เป็นวิมุตติญาณทัศนะ เมื่อเป็นวิมุตติญาณทัศนะแล้วมันว่าง นะครับ มันร่าเริงแจ่มใสเบิกบาน ยินดี นะครับ ไม่มีอะไรให้หวั่นไหววุ่นวาย โลกก็ปล่อยไว้ ธรรมก็ปล่อยไว้ หลุดพ้นเป็นอิสระ สลัดโลกสละธรรม นะครับ เขาว่างโล่งโปร่งเบาสบายดี ชีวิตที่เหลืออยู่ก็เป็นประโยชน์นะครับ เป็นความสุขเป็นทรัพย์เป็นนิพพานให้กับสรรพสัตว์ นะครับ ไม่กังวลไม่ยึดถือ ปล่อยวางให้ว่างให้โล่งให้โปร่งให้สบาย ไม่มีอะไรติดข้องติดขัดติดค้างอีกต่อไป นะครับ สิ้นการเกิดก็สิ้นทุกข์ นะครับ หมดการเกิดหมดทุกข์ไร้การเกิดก็ไร้ทุกข์ นะครับ จบกิจจบภพ จบชาติจบความทุกข์ นะครับ เข้าโล่งโปร่งเบาสบาย เข้าใจธรรมถึงธรรมบรรลุธรรม นะครับ แจ้งในธรรมทั้งหลาย ก็สิ้นโศก สิ้นความเศร้า สิ้นความหวั่นไหว สิ้นความวุ่นวาย สิ้นความทุกข์กังวล นะครับ มันชำระล้างหมด ผ่องใสผุดผ่อง นะครับ ตลอดชีวิตนะครับ ฉะนั้นสิ้นเกิด สิ้นตาย สิ้นทุกข์ สิ้นภพสิ้นชาตินะครับ เป็นวิมุตติญาณทัศนะด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ สิ้นกังวล สิ้นทุกข์ สิ้นภพสิ้นชาตินะครับ สบายสบาย อยู่อย่างไร้กังวล ไร้ความทุกข์นะครับ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ